ขอต้อนรับและกล่าวสวัสดีคณะลูกเรือทุกๆท่าน ในนามของบริษัทไลท์ทราเวล ดิฉันนางสาว Li.Ketsiree รัตนแก้วมณี หรือลิลี่ วันนี้จะทำหน้าที่เป็นไกด์นำชมพระบรมมหาราชวังและวัดสำคัญในกรุงเทพค่ะ พระบรมมหาราชวังถือเป็นพระราชนิเวศแห่งแรกในกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพุทธศักราช 2325 สำหรับสาเหตุในการสร้างนะคะ จะมีด้วยกัน 2 สาเหตุก็คือ 1. กรุงธนบุรีมีลำน้ำผ่านกลางเมือง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองอกแตกทำให้ข้าศึกสามารถรุกรานได้ง่าย 2. กรุงธนบุรีมีวัดขนาบถึง 2 ด้านก็คือ วัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวราราม และวัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีโลกยารามทำให้การขยายเมืองทำเป็นไปได้ยากกว่าสมัยกรุงศรีอยุธยา รัชกาลที่ 1 จึงโปรดเกล้าให้ย้ายเมืองหลวงมาตั้งใหม่ จากเดิมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาย้ายมาเป็นฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเดิมที่บริเวณแห่งนี้นะคะก็จะเป็นที่อยู่ของชาวจีน รัชกาลที่ 1 จึงโปรดเกล้าให้ชาวจีนอพยพย้ายถิ่นฐานไปตั้งถิ่นฐานใหม่ อยู่บริเวณคลองวัดสามปลื้มจนถึงคลองวัดสามเพ็งหรือในปัจจุบันที่เรียกว่าเยาวราชนั่นเองค่ะ พระบรมมหาราชวังเดิมเป็นที่ประทับสำหรับพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนกระทั่งถึงรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ในปัจจุบันพระบรมมหาราชวังเป็นสถานที่สำหรับประกอบพระราชพิธีสำคัญตามพระราชประเพณี อีกทั้งเป็นสถานที่สำหรับต้อนรับแขกคนสำคัญและพระราชอาคันตุกะ อีกทั้งยังเป็นสถานที่สำหรับตั้งพระบรมศพและพระศพของพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงอีกด้วยค่ะ เดิมพระบรมมหาราชวังมีพื้นที่ทั้งสิ้น 132 ไร่ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเห็นว่าพื้นที่มีความคับแคบ จึงโปรดเกล้าให้ขยายพื้นที่ออกไปอีก 20 ไร่ 2 งาน ไปทางด้านทิศใต้ไปจนถึงถนนท้ายวัง โดยพื้นที่พระบรมมหาราชวังแบ่งออกเป็นพื้นที่ของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเขตพระราชฐาน ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ เขตพระราชฐานชั้นหน้า เขตพระราชฐานชั้นกลาง และเขตพระราชฐานชั้นในค่ะ เขตพระราชฐานชั้นหน้า นับตั้งแต่ประตูวิเศษชัยศรีจนถึงประตูพิมานชัยศรี รวมบริเวณรอบนอกของกำแพงชั้นในของพระบรมมหาราชวัง ปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งของหน่วยงานราชการต่างๆ เช่น สำนักพระราชวัง สำนักราชเลขาธิการ และราชบัณฑิตยสถาน เขตพระราชฐานชั้นกลาง นับตั้งแต่ประตูวิมานชัยศรีจนถึงประตูสนามราชกิจ ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่สำหรับประกอบพระราชพิธีสำคัญๆต่างๆ เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีฉัตรมงคล และเป็นที่ตั้งของหมู่พระมหามณเฑียร หมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท หมู่พระมหาปราสาท และพระที่นั่งบริเวณสวนศิวาลัย ส่วนเขตพระราชฐานชั้นใน นับตั้งแต่ประตูสนามราชกิจจนถึงแถวเต็ง สำหรับสถานที่ต่อไปนะคะก็คือวัดสำคัญในกรุงเทพ วันนี้จะนำทุกท่านชม วัดยานนาวา หรือวัดคอกกระบือ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ถนนเจริญกรุง แขวงยานนาวาค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญและมีมาตั้งแต่โบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยกรุงธนบุรีได้รับการยกย่องให้เป็นพระอารามหลวง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 1 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระอุโบสถหลังเล็กขึ้นค่ะ และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเรือสำเภาพระเจดีย์แทนพระสถูปเจดีย์เพื่อเป็น เรือสำเภาขนาดจริงให้คนรุ่นหลังได้เห็นได้เรียนรู้ค่ะ แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2387 ค่ะ สำหรับความโดดเด่นของวัดยานนาวานะคะ ก็คือพระเจดีย์องค์ใหญ่และองค์เล็ก ซึ่งตั้งอยู่ในลำเรือสำเภาถึง2องค์ด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีภาพจิตรกรรม เป็นภาพกระทงขนาดใหญ่ ซึ่งถอดแบบมาจากพระราชพิธีลอยพระประทีปและโถยาคูในพระราชพิธีสารทในสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ นอกจากความโดดเด่นของพระเจดีย์แล้ว พระอุโบสถของวัดยานนาวาถือได้ว่าเป็นศิลปกรรมชั้นเยี่ยมในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ หน้าบันเป็นฝีมือของช่างหลวงในสมัยรัชกาลที่ 1 มีลวดลายเทพนมและประดับด้วยสัตว์หิมพานต์ค่ะ สำหรับภายในพระอุโบสถนะคะ จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยถึง 4 องค์ด้วยกันค่ะ ซึ่งมีขนาดที่แตกต่างกัน และต่อไปจะเป็นหอพระไตรปิฎกนะคะ จะเป็นอาคารทรงไทยสูง 3 ชั้น ประดับยอดปราสาท 3 ยอด ซึ่งเป็นที่สำหรับเก็บรวบรวมพระไตรปิฎก พระคัมภีร์ที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาหนังสือธรรมะ และมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่บริเวณหน้าเจดีย์รูปเรือสำเภาค่ะ ในนามของบริษัทไลท์ทราเวล ดิฉันขอขอบคุณคณะลูกทัวร์ทุกท่านที่ไว้วางใจและร่วมเดินทางท่องเที่ยวไปกับเรา ดิฉันหวังว่าการเดินทางท่องเที่ยวในครั้งนี้ จะเป็นความทรงจำที่ดี และเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทุกท่านค่ะ และหวังว่าในโอกาสต่อๆไป ทุกๆท่านจะไว้วางใจและเดินทางท่องเที่ยวไปกับเราอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ